สรุป patch Genshin Luna 1 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเล่าจากงานอีเวนท์ที่ผมไปมาครับ ต้องบอกว่าเป็นงานที่อบอุ่นกันพอสมควรเลยทีเดียวครับ รอบนี้มีพี่นนท์หรือที่เรียกกันว่าคุณพอจอจากช่อง Justinate กับลุงหมีวากาแบมาด้วยครับ โดยจะมีกิจกรรมตอบคำถามก่อนดูไลฟ์และกิจกรรม Yes or No หลังดูไลฟ์ให้ร่วมสนุกกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆประจำ patch นี้ บอกเลยครับว่าเนื้อหาเยอะมากๆ ผมขอทยอยไล่เรียงไปเลยนะ ตัวละคร First Runner ก็คือโลมาในตู้ครึ่งแรกและฟรินในตู้ครึ่งหลัง rerun จะเป็นนาฮิดะและเย่หลานครับ ส่วนไอโน่ดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งตัวแรกของเกม จะมาตู้ครึ่งหลัง และมีแจกจากกิจกรรมให้ก่อนหนึ่งตัวครับ ตัวละครและอาวุธประจำตัวในตู้ปรารถนาจะเริ่มเปิดขึ้น พื้นที่และ quest Archon ใหม่ มาพร้อมกับบอสใหม่ 2 ตัว gameplay ใหม่อย่างแดนอัศจรรย์พันดารา ระบบดวงดาวแห่งชีวิตไร้เจ้าของ กิจกรรมฝึกตนบนทางไกล กิจกรรม login ประเพณี รวมไปถึงแจกเพชร 1,600 Primogem มีการแจกตัวละคร 5 ดาวเพิ่มด้วย แถมเพิ่มมิซุกิเข้าไปในตัวเลือกอีกเช่นเดียวกันครับ สามารถเห็นค่า affix หรือค่า artifact ในแถวที่ 4 ได้แล้ว ใครตั้งตารออะไรกันบ้างครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ล่ะ แล้วคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ